สวัสดีครับ พบกับ Network Radio Thailand FC อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับตัว Elico T196 นะครับ ที่เห็นด้านหน้าเนาะมี 2 เครื่องนะครับ ก็ทั้ง 2 เครื่องนี้แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้เป็น Android 4 ตัวนี้เป็น Android 6 นะครับ ก็อย่างที่เคยแนะนำไปนะครับ ตัว Android 4 ก็จะเป็น B8 นะครับ คร่าวๆนะครับ ก็ตัว Android 6 ก็จะเป็น H ตัวนี้นะครับ ที่ผมสังเกตคร่าวๆนะครับ ก็สติกเกอร์จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆ เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลัง และก็ด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการใช้งานเบื้องต้นตัว Android 4 ตัวนี้นะครับ ที่โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มีการโปรแกรม Zello แล้วก็ TeamSpeak นะครับ เพื่อจะใช้งานร่วมกันนะครับ ก่อนอื่นก็ประกอบซิมการ์ดก่อนนะครับ ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นซิม TrueMove นะครับ ที่ใช้ทดสอบวันนี้ ตัว Android 4 ตัวนี้ผมเซตนะครับ สามารถใช้ซิมการ์ดจาก TrueMove AIS แล้วก็ dtac นะครับ ทั้ง 3 เครือข่ายหลัก ก็ประกอบซิมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบแบตเตอรี่นะครับเข้าไป แล้วก็เสาอากาศนะครับ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเช็คอุปกรณ์นะครับทำการเปิดเครื่องครับ
Searching network.
ตอนนี้เริ่มค้นหาสัญญาณและเชื่อมต่อแล้วนะครับ รอการค้นหาแล้วก็เชื่อมต่อสัญญาณ สักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณ 30 วิถึง 1 นาทีนะครับ โดยประมาณ ตอนนี้เชื่อมต่อสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอระบบ รันการทำงานของแอปต่างๆ สักครู่หนึ่งนะครับ
ยังยิงขออนุญาตว6สวนดอกสองทางบูเทพรัตน์เปลี่ยน สวนดอกสองทางบูเทพรัตน์เปลี่ยน
ตอนนี้เครื่องพร้อมทำงานแล้วนะครับ ก็อันดับต่อไปก็จะต้อง รีโมทเข้าระบบด้วยสมาร์ทโฟนนะครับ เพื่อที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ ของ TeamSpeak นะครับ เพราะว่าพี่เจ้าของเครื่อง ต้องการนะครับ TeamSpeak ใช้งานร่วมกับ Zello ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องรีโมทเข้าระบบเพื่อกดเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง รีโมทเพื่อเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ และก็ห้องสนทนาในระบบ TS3 ของเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ รีโมทผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ รีโมทผ่าน TeamViewer ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เครื่องพร้อมทำงานแล้วนะครับ ก็ ที่คอมพิวเตอร์ของฉัน หัวข้อนี้นะครับ ก็จะมี T196 ขึ้นมาก็กดที่ลูกศรไขว้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เข้าสู่หน้าจอของระบบ ของเครื่อง T196 ตัวนี้แล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ยัง อยู่ในหน้าของรวมเซิร์ฟเวอร์นะครับ ยังไม่ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ก็จะทดสอบด้วยการกดเข้าเซิร์ฟเวอร์ Network Radio Thailand นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ ในห้องสนทนานะครับ ในหน้าเซิร์ฟเวอร์ของ Network Radio Thailand แล้วนะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ในทดสอบระบบเสียงและระบบนะครับ โอเคครับ ก็เข้ามาสู่ใน ห้องทดสอบเสียงและระบบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าหน้าจอการทำงานของ T196 ตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูปุ่ม PTT ด้านข้างนะครับ ปุ่ม PTT ตัวนี้ผมเซตให้เป็น PTT ของ Zello นะครับ ตัวนี้ จะเป็นปุ่ม Back กลับนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม PTT ของ TS3 นะครับ ทบทวนอีกครั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม PTT สำหรับ Zello นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Back กลับนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่ม PTT สำหรับ TS3 นะครับ ลองกดปุ่ม PTT สีส้มดูสำหรับ TS3 นะครับ PTT ทำงานนะครับ เมื่อเราจะกลับมาใช้งาน Zello ทำยังไงนะครับ ก็ กด PTT ข้างนะครับ 1 ครั้งนะครับ ก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้า Zello นะครับ ก็จะใช้ช่องไหนก็บิดน็อบนะครับ
03ว2ว8 040พญาอินทรี050วิทยุคชสี 03ว2 02สมาคมกู้ภัยร่วมเชียงใหม่
ก็ ลองกดส่งทดสอบนะครับ ตัวนี้ Android 4 นะครับ ไฟ RX TX ทำงานปกตินะครับ พร้อมส่งนะครับ
03ว2ว8 040พญาอินทรี0 01 CM 6
ก็ เมื่อใช้งาน Zello เสร็จเรียบร้อยแล้วจะกลับไปใช้งาน TeamSpeak นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม เรียก TeamSpeak นะครับ ให้กดค้างไว้ประมาณ 1 วินาทีนะครับ ก็จะกลับเข้ามา สู่ หน้าที่ใช้งาน TeamSpeak นะครับจากนั้น ค่อยกดปุ่ม PTT นะครับเพื่อใช้งาน เมื่อจะใช้ Zello นะครับ ก็ บิดน็อบ
02 สมาคมกู้ภัยร่วมเชียงใหม่ 03 ว2ว8
โอเคครับตอนนี้ เราจะส่งออกในช่องนี้เนาะก็ บิดไปยังช่องที่เราต้องการนะครับแล้วก็กดปุ่ม PTT ค้างไว้นะครับ พร้อมส่งนะครับ
02 สมาคมกู้ภัยร่วมเชียงใหม่
เมื่อจะกลับไปใช้งาน TeamSpeak อีกครั้งนะครับกด ปุ่ม สีดำเล็กๆด้านข้างค้างไว้1วินาทีนะครับ ก็เมื่อกี้หลุดไปนะครับก็ต้องรีโมทเข้า เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เมื่อจะใช้ Zello นะครับก็บิดช่อง
01 CM6 02 สมาคมกู้ภัยร่วมเชียงใหม่ 03 ว2ว8
แล้วกดปุ่ม PTT ส่งได้เลยนะครับ หากจะกลับไปใช้ TeamSpeak นะครับก็กดสีดำเล็กๆตรงกลางนี้นะครับ1วินาทีครับ ก็จะกลับเข้าสู่หน้า TeamSpeak นะครับ เมื่อจะส่งออกทาง TeamSpeak นะครับกดปุ่ม PTT สีส้มนะครับ ทำงานได้ปกตินะครับ
001 CM6 02 สมาคมกู้ภัย 03 ว2ว8
เมื่อจะส่งออกในห้องสนทนานี้นะครับก็เพียง กดปุ่ม PTT ตัวใหญ่นะครับสำหรับ Zello นะครับ
040 พญาอินทรี
เมื่อจะกลับไปใช้ TeamSpeak นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดปุ่ม สีดำตัวเล็กตรงกลางนะครับ 1 วินาทีครับ ก็จะกลับเข้ามา หน้า ของ TeamSpeak นะครับ เพื่อพร้อมใช้งานแล้วก็กดปุ่มสีส้มเพื่อส่งออกนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ในส่วนของ TeamSpeak 3 ต้องเข้ามาอยู่ในหน้าของ TeamSpeak ก่อนนะครับ ถึงจะกดปุ่มสีส้มแล้วก็ส่งออกได้ หากอยู่ใน หน้าห้องสนทนาของ Zello นะครับ กดปุ่มสีส้ม ก็ไม่สามารถส่งออกได้นะครับ ต้องอยู่ในหน้านี้ ก่อนนะครับ ถึงจะ กด ส่งออกใน TeamSpeak ได้นะครับ ในส่วนของ Zello บิ
050 วิทยุคชสีห์
ด knob แล้วก็กดปุ่ม PTT ได้เลย มันจะดึงเข้าไปที่ Zello นะครับ เมื่อจะกลับไปใช้ TeamSpeak ก็ กดปุ่มตรงกลางนะครับ เข้ามาสู่หน้าห้อง TeamSpeak แล้วก็กดส่งออก ก็การใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ หัวใจหลักสำคัญก็คือการรีโมท เข้าไป ในเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ Connect หรือว่าเข้าสู่ห้องสนทนาของ TeamSpeak นะครับ ก็ หลักๆก็จะมี 3 ปุ่มนะครับ PTT สำหรับ Zello ปุ่มเรียกแอป TeamSpeak ขึ้นมาทำงานนะครับ แล้วก็ปุ่ม PTT ของ TeamSpeak นะครับ ต้องอยู่ในหน้านี้ก่อนนะครับ ถึงจะกดปุ่ม PTT เพื่อส่งออกข้อความเสียงของเราในเซิร์ฟเวอร์ TeamSpeak ได้นะครับ เมื่อกลับไป Zello นะครับ ก็บิด
040 พญาอินทรี
หาช่อง ที่เราจะใช้งานนะครับ
03ว 2ว 8
ก็กดปุ่ม PTT ตัว Zello ก็จะดึงเข้ามาสู่แอปของตัวเองนะครับ แต่เมื่อเราจะใช้ TeamSpeak เมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องกดปุ่มสีดำค้างไว้ 1 วิก่อนนะครับ ก็จะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของ TeamSpeak นะครับ อย่างที่เห็น ก็จะสามารถกดปุ่ม PTT ของ TeamSpeak เพื่อส่งออกได้นะครับ ก็การใช้งานเบื้องต้นก็มีเท่านี้นะครับ หัวใจหลักการใช้งาน TeamSpeak ที่สำคัญก็จะเป็นการรีโมทนะครับ รีโมทเตรียมพร้อมระบบแล้วก็เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ เข้าสู่ห้องสนทนาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็สามารถใช้งานเหมือนที่แนะนำเบื้องต้นได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ